แถลงข่าวเกี่ยวกับแก๊ง call center นะครับซึ่งเป็นแก๊งที่มีขนาดใหญ่นะครับมีเครือข่ายข้ามชาตินะครับอยู่ในหลายประเทศ นะครับ ครับเรื่องนี้ก็เริ่มมาจากตั้งแต่ประมาณเดือนมีนาคม 2515 นะครับได้มีผู้เสียหาย มาแจ้งความกับทางตำรวจสอบสวนกลางนะครับว่าโดนแก๊ง call center เนี่ยมีลักษณะ ใช้วิธีของ romance scam นะครับ แต่รอบนี้ก็ปลอมตัวเป็นผู้หญิงสาวหน้าตาดีนะครับแล้วก็ เข้ามาตีสนิททางออนไลน์นะครับแล้วก็ชักชวนให้ลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลผ่านเว็บไซต์ชื่อ CBOEX นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่คนกลุ่มคนร้ายเนี่ยทำปลอมขึ้นมานะครับจะคล้ายกับเพจที่มีอยู่จริง ที่ชื่อว่า CBOE นะครับอันนี้เติม X เข้าไปสุดท้ายนะครับเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนะครับให้ประชาชนหลงเชื่อนะครับ หลังจากคุยกันเนี่ยใช้ความที่เป็น romance scam ก็คือการล่อลวงให้รักให้เชื่อใจนะครับแล้วก็หลอกให้ลงทุนนะครับ แล้วเขาก็จะสอนวิธีการเปลี่ยนเงินบาทเนี่ยให้กลายเป็นเงินดิจิทัลนะครับโดยใช้พวกคริปโตบริษัท crypto exchange ที่อยู่ในประเทศไทยนะครับเปิดกระเป๋าสตางค์ออนไลน์นะครับโอนเงินเปลี่ยนสกุลเป็น USDT นะครับแล้วก็โอนเงินแบบดิจิทัลเนี่ย ไปสู่ หลอกไปสู่คนร้ายนะครับซึ่งการโอนเงินแบบนี้มันจะทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยสามารถติดตามได้ยากนะครับ ก็ปรากฏว่าผู้เสียหายรายนี้นะครับก็โดนหลอกไปทั้งหมดมูลค่าประมาณ 13 ล้านบาทที่มีแจ้งความไว้ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็มีการทางการจีนเนี่ยก็ต้องการตัวของกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็ได้มีการ ทำงานร่วมกับตำรวจจีนนะครับในการประกอบด้วยพม่า ลาวแล้วก็กัมพูชานะครับก็ไปใช้พื้นที่นั้นเนี่ย ประกอบกิจการก็คือเปิดเป็น call center ครับ ตอนนี้ เราเชื่อว่าเขาเนี่ยไม่สูงสุดนะครับแล้วก็ทางปปง.รวมถึงทาง กระทรวงดีนะครับ ก็ได้ใช้กำลังประมาณ300นายนะครับเข้าค้นทั้งหมด30 จุดนะครับ
ทรัพย์สินที่ตรวจยึดมาได้ทั้งหมดนี้นะครับถ้ามันเป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดแล้วนี่นะครับ โดยที่คดีนี้นะครับความผิดมูลฐานนี่นะครับ เป็นความผิดมูลฐานเกี่ยวกับการฟอกเงินนะครับตัวทรัพย์สินที่ยึดมาได้นี่นะครับแล้วก็ ผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดคือถูกหลอกลวงจากกลุ่มผู้ทำผิดกลุ่มนี้นะครับ สามารถที่จะนำทรัพย์สินที่ยึดไปได้นะครับขอให้ศาลสั่งคืนให้ตัวผู้เสียหายที่ได้รับความเสียหายซึ่งเป็นกระบวนการในการเยียวยาอย่างหนึ่งนะครับนอกจากกระบวนการที่ทางพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็พนักงานอัยการรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ ร่วมกันสืบสวนสอบสวนนะครับในการปราบปรามกลุ่มผู้กระทำความผิดพวกนี้นะครับ แล้วเนี่ยครับยังมีมาตรการในการที่จะพยายามเยียวยานะครับให้ผู้เสียหายได้รับ ชดใช้ความเสียหายคืนด้วยทั้งหมดนะครับ
คือเอาสองส่วนแล้วครับรูปแบบของ call center เนี่ยโครงสร้างจะเป็นอย่างที่ผมเรียนไปก็คือการไปตั้ง call center อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับแล้วก็หลอกไปหลายประเทศนะครับ ใช้ระบบ voice over IP ในการโทรไปหาประเทศต่างๆนะครับโทรหาเหยื่อแบบค่อนข้างแรนดอมหรือบางทีก็อาจจะมีข้อมูลแล้วก็ เฉพาะไปนะครับอันนี้คือเรื่องโครงสร้าง แล้วก็คราวนี้พอเขามีโครงสร้างแบบนี้ story หรือเนื้อเรื่อง เขาสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับเขาอาจจะหลอกลงทุน หลอกเป็น DSI หลอกเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะไรเงี้ยก็เรื่องเนื้อเรื่องเขาเปลี่ยนได้เรื่อยๆนะครับเขาก็เปลี่ยนแล้วเขาก็สร้าง story เสร็จเขาก็เริ่มหลอกนะครับหลอกไปหลายๆประเทศ นะครับแต่ละประเทศก็อาจจะเนื้อเรื่องไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันนะครับอันนี้คือเรื่องของการกระทำความผิด
แล้วก็มี แอร์เมสครับ รุ่นจระเข้ ก็จะมีนาฬิกาเป็นเงินสดที่เรา
ชื่อว่าจริงครับ
อาจารย์
นี่ครับประมาณเท่าไหร่